สวัสดีครับผมพี่น้องครับ นี่หลอดพามาเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำพี่น้อง ข้าวบ่ออกพี่น้อง นี่หลอดไปเอาคาดมากวดเฮ็ดใหม่ครับ หว่านใหม่ ซ้ำสามนะครับพี่น้อง ทึ่งหนูกินพี่น้องเอ้ย นะครับ ไม้กิมซุงติดเลยพี่น้อง เดี๋ยวเปิดน้ำโซลาร์เซลล์ใส่จังซี่พี่น้อง เพราะว่ามันซุ่มขึ้นมาจักหน่อยครับ นะครับ ข่าตะไคร้กับปลูกไว้จังซี่เลยพี่น้อง นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ไร่สวนผสมจังซี่แหละพี่น้อง ปลูกข่าตะไคร้ ผักอีตู่ บักหุ่ง กล้วยไปจังซี่แหละครับ หมากน้ำ ฟักบักแฟงไปพี่น้อง นำคันนาก็ปลูกตะไคร้ไปจังซี่แหละครับ ปู้น ปู้นแล้วครับ ปู้น ปลูกเป็นนำคันเลย นาเลยครับ นะครับ นี่ละข่าตะไคร้ก็ปลูกไว้จังซี่แหละพี่น้อง น้ำหมากฟักก็เป็นหน่วยแล้วครับ ที่ตัวแมงลักนะครับ ข่าก็เหน็บไปจังซี่พี่น้อง นะครับนี่ ใส่แผงโซล่าร์ก็สองแผงเนี่ยพี่น้อง สูบน้ำอยู่เบิดมื้อ ข้าวกำลังงามครับ ผิดแต่บ่มีฝนครับ กล้วยก็ปลูกไว้จังซี่พี่น้อง กล้วยหอม บักแตง แล้งหลายก็ได้ บักแตงก็บ่อิสาดอกพี่น้อง แตกมันเอาเปาะเอเปะ หดน้ำหลายก็บ่ ยังบ่ยืนดอกครับ หดน้ำ มันบ่คือน้ำฝนครับ บ่ปองไอ้แปงอยู่พี่น้อง บรรยากาศย่างเลาะสวนนำพ่อใหญ่หลอดครับ ตะไคร้ เอาตะไคร้ไปขายพี่น้องเว้น บ่ได้ถ่ายคลิป หว่านไฟหว่านหยังก็จังซี่แหละพี่น้อง ปลูกหลายอันหลายแนวผสมผสานอยู่จังซี่แหละครับนี่ นะครับ นำฮั้วนำสวนแหละพี่น้อง ครับผมแค่นี้แหละครับพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ที่ให้กำลังใจกันตลอดมา ครับผมแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ